สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะเดินทางไปสุรินทร์นะครับ โดยวิธีการรถไฟนะฮะ ก็ผมอยู่ที่สถานี ชุมทางบางซื่อนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน boarding pass ของเครื่องบินนะครับ อ่าอย่างของผมวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบด่วนพิเศษนะครับ เนาะก็จะเป็นตรงนี้เนาะจะเป็นกรุงเทพอุบลราชธานีนะครับ ต้นทางก็คือออกจากหัวลำโพงเนี่ยตีห้าสี่สิบห้านะครับ แล้วก็ถึงที่สถานีชุมทางบางซื่อ หกโมงนะครับ จอดสองนาทีนะครับ แล้วก็จะออกตอนหกโมงหกนาที เดี๋ยวตรงไม่ตรงมาดูกันนะครับ อาจจะมีดีเลย์บ้างนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขที่แจ้งชานชาลานะครับ ชานชาลาที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ
แปดช้าสี่หกออกศูนย์สามช้าสี่เก้ารอเลขสองหนึ่งครับ
รถเรามาแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตรงเวลาเลย ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็เดินทางไปจังหวัดสุรินทร์ ผ่านหน้าบ้านตัวเองนะครับ ตอนนี้ สำหรับที่นั่งด้านหน้านะครับ ก็จะมี เหมือนเป็นโต๊ะ ที่วางข้าววางจานอะไรได้นะครับ นะพื้นที่วางขาก็ ถ้าในมุมผมนะครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ย ผมว่ามันแคบนะ ผมว่ามันแคบ นะครับ อ่าแล้วก็ด้านข้างนี้จะมีแบบที่ปรับเอนนิดหน่อยครับ แต่เราก็ต้องดูคนข้างหลังด้วยนะ นะครับ ก็ถือว่า ได้ได้อยู่อะนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะ เปิดมาก็เจอแล้ว นะครับ ก็ดูเอานะครับ ได้อยู่เท่ากับ เสบียงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เนาะอันแรกนะชิ้นแรก ขนมปังนะครับ อันที่สองอะไรเนี่ย ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยแมคคาเรลในน้ำสเต๊กอ่า อันนี้นะครับเป็นอะไรเนี่ยชูชีปลาแมคคาเรลทอด นะฮะ กล้วยฉาบปะ นะน่าจะกล้วยฉาบนะครับ แล้วก็จะมีข้าวให้นะครับอันนี้ อ่ามีข้าวให้เนาะ อันนี้ที่ได้มาก็เป็นข้าวสวย นะครับ แล้วในถุงนี้ก็จะมี มีช้อนส้อมให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็ น้ำนะฮะ น้ำหนึ่งแก้ว เออโอเคประมาณนี้ครับ ครับขณะนี้ก็อยู่ที่ศาลพระยาสุรินทร์นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงที่สุรินทร์แล้วนะครับ แล้วก็ได้เช็คอินเข้าที่โรงแรมเดอะวูดนะครับ อันนี้ก็เป็นการตกแต่งภายในห้องนะครับ ธีมเขาจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแบบป่าๆเนาะ เป็นป่าๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือเหมือนเราเปิดประตูห้องเข้ามานะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลย นะครับ เดี๋ยวลองดูห้องน้ำกัน อาจจะเป็นแบบไม้ๆนิดนึงนะครับ อ่าเปิดเข้าไปมีอะไรให้บ้างนะครับ จะมีที่ แขวนผ้าเช็ดตัวสองนะครับ แต่วันนี้มาหาทีมงานมาหาน้องๆคนเดียวนะครับ ก็จะมี อ่างล้างหน้านะครับ สุขภัณฑ์เนาะ ตรงนี้ที่เห็นนี้ ไม่ใช่อากาศนะ จะเป็นแบบ เป็นกระจกนะฮะ แล้วก็แยก นะครับ มีแชมพู มี rain shower ให้ด้วย นะครับ อ่าพอหันเข้าไปข้างนอกนะครับ ก็ ตรงทางที่เราเข้ามานะประตูอยู่นี่นะ อ่า นะครับ เข้ามาก็จะเป็นชั้นวางทีวีนะครับ ก็ ตกแต่งด้วยต้นไม้นะ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าผมจับดูนะครับ เอ๊ะ ต้นไม้จริงนะเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นต้นไม้จริงนะครับ ก็จะมีทีวี นะครับ ที่เดอะวูดที่สุรินทร์นะครับ อยู่ในอำเภอเมืองเลย นะครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไม่ใช่เมืองเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โต๊ะเครื่องแป้งเนาะ อันนี้ก็จะมีแบบคล้ายๆ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าให้อะครับ เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเตียงสำหรับสองท่านนะ อ๋อเห็นแล้วคิดถึงคุณนายจริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเปิดไปเนี่ยก็จะเห็น เห็นวิวเลย วิวตึกนะครับ นี่ก็เป็น อย่างที่เราเห็นในเน็ตนะครับ ก็คือเดอะวูดเนาะ ก็จะตึกจะประมาณเป็นช่องที่มันสามารถยื่นออกไปนะครับ อย่างตรงเนี้ยก็เหมือนกับเราแบบ ห้องเรายื่นออกไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ตกแต่งดีเนาะในส่วนของผมนะครับ เตียง เมื่อกี้ลองแล้วนะนะครับ เตียงเนี่ยสังเกตนะเวลาเรานอนลงไปเนี่ยมันยังจะบุ๋มเลย มันเหมือนแบบ drop ลงไปอย่างเงี้ยนะครับ หมายถึงว่ามันไม่ค่อยคืนตัวเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นที่เตียงหรือว่ายังไงเนาะ อันนี้ก็ดูนะครับ เผื่อบางคนชอบเตียงแข็งๆนะ จะได้ไม่ปวดหลังนะครับ แล้วก็จะมีมุมนี้นะครับ ตรงนี้ฟรีหมดเลยนะครับ ทาง front เมื่อกี้แจ้งมาแล้ว น้ำเปล่านะครับ ชากาแฟอันนี้ฟรีนะครับ ก็จะเป็น ตกแต่งแนวต้นไม้ อ้อ ที่นี่นะครับ ทุเรียนห้าม ดูบุหรี่ห้ามนะครับผม อ่า ก็มาดูกัน โอ้ มีอะไรมีพิซซ่านะครับ ไม่ทานอยู่แล้วสาย healthy นะครับ หมายถึงไม่ทานต่อหน้าท่านผู้ชมนะ <laughs> อยากหยอกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากที่คุยงานคุยธุรกิจเสร็จแล้วนะครับ ก็ กำลังจะเดินไปที่ไนท์พลาซ่าสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ของขายจะมีหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวดูทางก่อนนะ <laughs> แล้วที่สำคัญเนี่ยก็จะมาดูเครื่องเงินด้วยนะครับว่า เครื่องเงิน มีไหมนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปไนท์พลาซ่ากัน ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดไนท์พลาซ่าสุรินทร์นะครับ เข้ามาทางนี้ก็จะเป็นซูชินะครับ ขายดีมากเลยนะฮะ ใครที่แวะผ่านมาก็ ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ ร้านแรก เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยวนมาว่าหาอะไรกินครับ
ที่สั่งไว้สามถุง
อันนี้ก็เป็นขนมเบื้องนะครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
ครับ ครับได้ครับ
ไม่ไม่ติดนะฮะ ถ่ายขนม
เอ่อ
<laughs> ตามกฎหมาย อันนี้ก็คือขนมเบื้องนะครับ อ่า ขนมเบื้องสุรินทร์นะครับ เป็นการวนที่สวยมากนะครับ ใครผ่านมานะฮะ จังหวัดสุรินทร์เนี่ย ก็ลอง ดูที่ตลาดไนท์พลาซ่านะครับ เดินเข้ามาประมาณห้าสิบเมตรจะเจอเลยนะครับ เป็นขนมเบื้องเนาะ เดี๋ยวเดินดูก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าคืนนี้เราจะกินอะไรนะครับ
สองสองไม้ผมเหมาป้าเหมาผมไปแปดกล่อง สองไม้ผมเหมาป้าป้าเหมาผมคืนนะ
อันนี้ก็เป็นเค้กปั้นสุด
แปดกล่อง
เขาแปดกล่องให้เราของเขาของเราสองไม้สู้หน่อยมา
เอาแต่เค้กไปกล่องเก็บไว้
ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์นะครับ อยู่ที่เล้งผัดไทยโบราณนะครับ เขาบอกว่าอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่เคาะกระทะนะครับผม อ่า นี่ ใส่เครื่องปรุงนะครับ เดินตรงนี้ได้กลิ่นกระทะหอมมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆแล้วถ้าเราอยากทานอะไรอาจจะอันนี้ก็ได้ครับ ใครที่มาตลาดไนท์พลาซ่าสุรินทร์ก็ เล้งผัดไทยโบราณแล้วนะครับ
ขายไปแล้วลงให้ปังๆนะคะ
ได้ครับ
บ้านใจดี
แม่ค้าใจดีมากเลย ใครมาที่ตลาดไนท์บาซ่านะครับ ก็มาลาด ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ช่วงกลางคืนนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ ก็เป็นอะโวคาโดนะครับ ร้านนี้จะอยู่ถ้าเกิดเราเข้าทางด้านหน้าไนท์บาซ่านะครับ อ่า นิยมปั่นเลยนะครับ นี่ดู อะโวคาโดนะครับ ขวดละสามสิบห้า สามขวดหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่มีข้อมูลโภชนาการให้ด้วยครับ ว่ากินวันละครึ่งลูกช่วยลด ความดันโลหิตได้นะครับ มีข้อมูลเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้จะลองสักหนึ่งขวดนะครับ ไหนๆมาสุรินทร์แล้วลองดูนะครับ นี่ใครบอกอะโวคาโดไม่แท้นี่อยู่นี่เลยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาลองชิมกันได้ครับ มาชมบรรยากาศและฟังเสียงจากธรรมชาติที่สุรินทร์กันครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของโรงแรมที่แบงค์เลือกนอนที่จังหวัดสุรินทร์ยามเช้าครับ ก่อนจะไปทำธุระที่อื่นหรือได้คุยกับทีมงาน เราก็แวะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นมงคลครับ นี่ก็เป็นอัฐิของ ท่านพระอาจารย์หลายๆท่าน เป็นเกจิดังในเมืองไทยนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่ดูลกับท่านหลวงปู่มั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุอสงไขยสมัย พุทธนะครับ เป็นส่วนสมองของเหลวนะครับ ในพระเศียรของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี พระธาตุของ ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ จังหวัดสกลนคร แล้วก็มีพระอรหันต์หลายๆท่านเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกที่ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ อันนี้มีพระศรีวลีด้วยนะครับ ก็มีหลายๆที่เลยนะ ผมถือว่าแบบ จังหวัดสุรินทร์ดีมากอะนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนาะ นะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นอธิธาตุของ พระเกจิอาจารย์นะครับ ต่างๆดังมากมายเลยนะครับ เขาเรียกว่ารวมมาหมดเลยนะ ผมแบบ เออมาขอพรท่านนะครับ อันนี้เลนอาจจะโฟกัสอันนี้นิดนึงนะครับ นะฮะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นท่านหลวงปู่ดูลนะครับ นี่ก็มีหลายๆท่านเลยนะครับ ก็ยังเป็นพระอธิธาตุ ของพระเกจิอาจารย์ ในเมืองไทยนะครับ ก็เป็นอธิธาตุนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดป่าอาเจียงนะครับ ที่ อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านช้างตากลางนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านที่เลี้ยงช้างแล้วก็มีตำนาน มีเรื่องเล่าเยอะแยะนะครับ เกี่ยวกับช้าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นเหมือนที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่ามาเจอแล้วก็สวยแล้วก็งดงามจริงๆ พอดีผมมาแล้วก็ ค่อนข้างจะดึกแล้วนะครับ ค่อนข้างจะเย็นแล้วไม่ใช่ดึกนะครับ จริงๆก็สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวปรับแสงให้ดูนะครับ นะครับวัดป่าอาเจียงครับ อันนี้นะครับมาสุรินทร์ก็ได้มาแวะ อ่างเก็บน้ำนะครับห้วยแสนง ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับถ้าถ้าเรียกผิดขออภัยนะ นะครับก็จะมีวิวที่ค่อนข้างสวยเลย นะครับด้านล่างก็จะมี เป็นที่พัก ไม่ใช่ที่พักเป็นร้านอาหารนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็แดดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับ กรุงเทพแล้วนะครับ ใครมาก็แวะเวียนได้นะครับ ส่วนถ้าใครหิวที่นี่เลย Sunny Cafe ที่เนี่ยมีเมนูยำต่างๆมากมายราคา ยี่สิบบาทในช่วงโปรโมชั่นและที่สำคัญนะครับ ที่นี่ก็สะดวกและมีคาเฟ่ต่างๆซึ่งเราสามารถสั่งเป็นแบบเมนู healthy ได้เลยลองดูนะครับ โอเคครับสำหรับทริปสุรินทร์นะครับก็ เรามาดูกันนะครับตัวนี้ก็ที่ได้รับรถนะครับ ก็เป็น Suzuki Ciaz นะครับน่าจะออกเสียงถูกนะภาษาไทย ไม่ค่อยได้นะครับภาษาอังกฤษไม่ได้เลย <laughs> โอเคนะครับสำหรับทริปนี้นะครับใช้รถไปทั้งหมด หนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปดจุด เก้า กิโลเมตรนะครับโอเค อัตราเฉลี่ย สิ้นเปลืองนะครับก็อยู่ที่ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับส่วนความเร็วที่แบงค์ใช้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงร้อยนะครับก็จะมีจังหวะที่เหยียบเร่งแซงรถสิบล้อในส่วนของอำเภอ จอมพระนะที่ผมใช้ความเร็วหน่อยก็ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบนะครับก็แต่ก็ไม่ได้เหยียบมากนะแล้วก็ใช้โหมด S นะครับ นะก็อัตราเฉลี่ยการสิ้นเปลืองก็อยู่ที่สิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นะอันนี้ก็เป็นแรงธรรมดาก็โอเคสรุปนะครับโดยรวมเนาะในส่วนของตัวรถ ก็ สะอาดเรียบร้อย นะครับระดับหนึ่งนะฮะคือดีเลยแหละแล้วก็อุปกรณ์นะครับก็จะมีตัวบลูทูธมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นแบบนี้นะฮะ จะเป็นอุปกรณ์บลูทูธแล้วเราสามารถเอามือถือของเราอะเชื่อมที่ตัวบลูทูธนี้นะครับก็เชื่อมต่อง่ายนะครับใช้เวลาประมาณไม่กี่สิบวินะครับ ในส่วนของ ความเรียบร้อยของรถนะครับก็จะมีในช่วงของตอนเปิดไฟนะครับมันจะเป็นเสียงแบบจีๆนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาในการขับขี่นะก็มีนิดหน่อยครับนะ รถไฟก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับในการเดินทางเพราะมีความประหยัดปลอดภัยและเรายังสามารถได้ชมวิวทิวทัศน์ที่เราไม่เคยเห็นจากเมืองหลวงได้ และสำคัญที่สุดในการเดินทางครั้งนี้คือการได้เจอน้องๆในทีมที่เราได้ดูแล body แนะนำโภชนาการจนเขาประสบความสำเร็จและมีผลลัพธ์มีค่าเลือดที่ดีขึ้นมีมิตรภาพมีพี่มีน้องเพิ่มขึ้นมากๆครับ ขอบพระคุณผู้สนับสนุนอาโลโบวีชนิมีกล้าม ซันนี่คาเฟ่แอทสุรินทร์ กิติศักดิ์การก่อสร้างแอนด์ดีไซน์สาขาชัยภูมิ ละมุนทีมดูแลเต็มที่ให้ดูดียันเงา